ก็เลยเป็นแบบนี้แล้ว สองกระสอบโอ้ อืม
โอ้พุดกี่เก่งแท้
เขาเคยดีใช้งานโอ้
เนาะ
สบายดีชงหำและ Studio เบาหำแลเด้ออันนี้เบาหำแลเบกกะมื้อนี้มื้อนี้สิพาทุกคนไป ตกกาเด้อไปหว่านกามื้อนี้ก็ได้มาหว่านกาอีกแล้วมื้อนี้มาหว่านกาอยู่ว่าสะพาน อยู่อ่าหน้าประตู
คนลูกเคย มีแหงขนาดนู้
นะ หำแลเบกเบกกาไปหว่านเด้อ
มีแหงขนาดบ่ไว้
เออเออเออ สะพานมันเกว่งไปเกว่งมา
สะพานอันตรายได้นี่
แล้ว
สะพานก็เป็นตาฮักแท้
สะพาน
ฟ้าสะพานก็เป็นตาฮักแท้เลยเบิ่งไหม
มัน สะพานมันเก่าแก่แล้วเนาะอายุยืนยาว
เบิ่งทางใต้ได้แม่
ยาวยาวนานแล้ว ก็เลยเป็นแบบนี้แล้ว มาเกว้งไปเกว้ง คนเยอะแยะเลย นี่จะไปวันกาอยู่นี่นะ วันกาย
เขาเห็น ชุดแนวนี้ครับบนหันเดี๋ยวต้องให้เขาเขา
ตอนนี้กำลังไปวันกานะจ๊ะ อันนี้ก็หนาประตู หนาประตูนะ ถึงแล้ว สองกระสอบโอ้ อืม ทำเล่เห็นได้แค่เข้าเฮียเด้อพี่น้อง นะ ผลงาน เบกมาตั้งกาย เห็นได้เฮียเลย บ้านนี้ซิเกอร์อยู่นานเลยเด้อบ่ได้วันซ้ำ เฮียหมดเลย ผู้ผู้ผู้การกระถามหรอก ฮะ ฮะ คน เฮียหมดเลยผู้ตั้งหลายกองมากยังไง นะมาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้ว ทำแล้วเชียนะ
ทหารลาว
บ่ ต้องเห็นแบบไหนอ่ะมีมีคุกแล้วมันสิเฮียอีก นี่จะหวันกาอยู่นี่เด้อพี่น้อง มีมีผักกะหล่ำปีน้ำแล้วก็มีผักสลัด
จุดจ้าเนี่ยเขาเป็นอยู่บ้านเฮาเนี่ย
นี่
ว่าเอาแม่เจ้าเนี่ยเต้าเต้าใส่บนคุกนี่นี่ลูก
ไม่เท่าไม่ไม่ด่าง
อากาศยามเช้าวันนี้ครับก็ประมาณสักยี่สิบกว่าองศานะครับผมก็จะ ออกเย็นๆนะครับผมแต่แบกกระสอบมาแล้วก็ออกร้อนๆ <laughs> อันนี้ทำข้าวหกนะครับ โอ้ my god อย่าบอกไผ่นะ <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่ง เนาะที่เราจะมา อ่าอะไรนะตกกล้าแบบไม่ใส่น้ำ อีกแล้วครับท่าน ทำเหมือนเดิมครับทำเหมือนครั้งก่อน
เธอมา ทิ้งแบบนี้ไงต้องวางแบบวางค่อยๆ เนาะ
อันนั้นคือผักอะไรทำไมมันสูงจัง คือสูงแท้
สลัด
สลัดไปสั่งคือสูงแท้
ก็มันแก่แล้วไง
อ๋อมันจะเป็นดอกแล้วก็เป็นเม็ดบ่ ทุกปีทุกปีก็จะมาหว่านกล้าอยู่ตรงนี้ตลอดทุกปีนะครับผม มีอยู่สองจุดจุดนี้กับจุด อีกที่หนึ่งนะครับ จุดนี้ก็จะใกล้ริมแม่น้ำ อย่างนี้นะครับ ใกล้เฉยๆนะครับไม่ได้เอาน้ำขึ้นมาลดอะไรนะครับ <laughs> ใกล้เฉยๆ อู้สลัด ป้าสลัด เบิ้งพี่น้องผู้ พี่เลยหัวเข้า เลย เลยหัวเข้า นู่น สูง
แม่จะเข้าแล้วนะสลัดน่ะ
ฮะ
แม่จะเข้าแล้ว
ฮะ
จะขุดแล้ว
อ๋อ จะเอาสลัดออก อ๋อวันนี้ก็จะเอา สลัดนี้ออก เพราะว่าจะปลูกข้าวแล้วเด้ อันนี้กาวออกหมดบ่ อันนี้ก็กระหล่ำนะครับ กระหล่ำ เอาไปทำโอ้นู่นไง นี่ยังเป็นหัวอยู่เนี่ยอยู่นี่ก็ไม่ค่อยดูแลกันนะครับปลูกแล้วก็ทิ้งไว้เลย เขาได้มาดูแลอย่างอยู่บ่พักอยู่นี่
บ่มาดูแลเนาะว่านแล้วก็ไว้
พวกมาหดน้ำไง
พูดถึงทิ้งเหรออ๋อบอกไปให้เป็ดตี้ เป็ดบอกกินบ่
กินแต่กินบ่โลแล้วเมื่อวานผมไม่พูดออก เอามาตั้งไข่
กินบ่รอดแล้วหมายถึงว่า กินบ่หมดละหลายเกิน
เออแน่จริง พูดเลยเนาะค่ะ
สะพานที่เราข้ามมาวังหัน นี่ สะพาน เหมือนเดิมนะครับก็ทำลักษณะแบบนี้นู่นแม่ก็หวานอ้าวสู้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 
สู้เว้ย
สู้เว้ย <laughs> แมนแมนอย่าบอกให้แบบนะ
ลูกสาวสู้ๆได้มื้ออื่นจะไปเมืองไทยอีแล้ว
เออจะกลับแล้วได้นี่เราก็จะได้กลับเมืองไทยแล้วนะครับอ่ะสู้งานสู้งานก่อนกลับเนี่ยเอาให้คุ้มค่าแม่บอก <laughs> มาทั้งทีเอาให้คุ้มค่าไหมวะจัดหนักจัดเต็มอันนี้ยังเบาๆนะยังเบาๆอันนี้อากาศก็ไม่มีแดดขณะนี้เวลา เจ็ดโมงสี่สิบห้า เจ็ดโมงสี่สิบห้าครับก็ยังยังครึ้มอยู่นะฮะอากาศก็เย็นๆนะครับเย็นสักหน่อยแต่ว่าขุดดินก็เริ่มจะร้อนแล้วร้อนอีกแล้วอันนี้คือตกกล้านะครับตกกล้าบกเราเรียกไม่ต้องใช้น้ำสะดวกสบายไม่เปียก <laughs> ได้การโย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 โอ้โยโยคนพิการนั้นข้ามสะพานผมป่ะนะโอ้พุทธเก่งแท้อ่าเรียบร้อยครับผมนี่แม่ตู้ครับมาจากหาสมุนไพรของฝากแม่ตู้ไปหาสมุนไพรนี่สมุนไพรดองยานะครับยาดองไปหามาจากบนภูเขาวู้ได้การเอาไปดองเหล้าเหล้าต้มแม่ตู้ไปหามาเมื่อเช้าไปตั้งแต่เช้าแล้วเพิ่งมานะครับเราก็มาหว่านข้าวรอนี่เรียบร้อยตั้งแต่ตรงโน้นมาถึงตรงนี้มานี่นะครับผมเป็นที่ดินของพ่อตู้แบ่งให้พ่อเฒ่าพ่อของพ่อแบ่งให้พ่อเฒ่า <laughs> พ่อของพ่อแบ่งให้พ่อ โอเค เรียบร้อยอยู่นี่นะครับอยู่ติดริมหนอง ริมห้วย ริม คลอง น้ำบุญริมน้ำบุญเนาะอันนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำอ่าลำน้ำบุญ
แม่น้ำบุญ
แม่น้ำบุญอืม ช่วงนี้ฝนตกครับมันก็เป็นน้ำออกสีแดงๆแต่ช่วงอันนี้ไหลเมื่อปีเด้เนาะพ่อ
ไหลเมื่อปีแล้วนี่นี่ น้ำอันนี้แหละน้ำใหญ่ของ
ไหลเมื่อปี สลัด ส่วนใหญ่ดินแถวนี้ก็จะเป็นดินเหนียวเนาะพ่อเนาะดินยุทเทงภูนี่เป็นดินเหนียวเนาะส่วนใหญ่เนาะ ส่วนใหญ่ดินบนภูเขานี่เป็นดินเหนียวนะครับ มีแต่อยู่ตรงนี้แหละเนี่ยเป็นดิน ดินปนทราย ก็จะร่วนซุยหน่อย เรียบร้อยเมื่อยบ่เฮ้ยแปดโมงเกือบครึ่งครับแปดโมงยี่สิบ
จะเสร็จแล้ว
เฮามาเฮ็ดตอนไหนเฮ้ย
เจ็ดโมงเจ็ดโมง
เจ็ดโมง ถ้าบ่มีอย่างนี้ก็คือแล้วเวียกแล้วบ่มื้อนี้
แล้วแล้ว
เร็ว
ไปนอนบ่บัดนี้
เออ
โอ้ได้การ ผู้ใดจะมาเป็นเคยอยู่เมืองลาวนี่สบายครับเฮ็ดเฮ็ดเวียกแต่ตอนเช้า
เป็นเคยเราพงศาลีนี่ได้ทำงานเนาะ
ได้ทำงานแต่ยามเช้าเด้ ยามมื้อเช้าในเฮ็ดงานเออเฮ็ดงานหมายถึงว่าไปเก็บซาก็คือเก็บซาเก็บซาเสร็จก็แล้วก็มานอน พอเท่าไม่เท่าบ่พาเฮ็ดเวียกหลาย พาเฮ็ดแต่น้อยนึง
ซอนนี้นี่บ่มีเวียกหลาย
อันมือเวียกหลายนี่เฮ็ดเหิงปานใดพอ เวียกหลายนี่คือหยังเอา
เอาดำนา
ดำนาแค่นั้นปีนึงก็มีเทื่อนึง
เออ
ดำนาอยู่นี่บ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 ่หลายบ่เหิกเลยเนาะ
บ่หึงมีแต่ตนเดียว
มีแต่ตอนเดียว
มีแต่ตอนเดียวหมายถึงว่าคือมื้อเดียวนั่นแหละ ตอนเดียวก็คือช่วงเช้าเครื่องมื้อ
เครื่องมือ
โอ้ดำนาอยู่นี่เครื่องมือแค่นั้น <laughs> อันนั้นคือนักแล้ว
เดี๋ยวนี้นะบ่คือแต่กี้แล้วแต่กี้นี่เฮ็ดจนหมดมือ เดี๋ยวนี้เนี่ยเปลี่ยน
เดี๋ยวนี้เอาเอาคนไปละลายแล้วค่ะ
สรุปแล้วก็ยังเป็นมือนึงคือเก้าว่าเฮ็ดถึงก็คือมือนึงคือเก้า
ว่าไปในมือนึงก่อนแล้วก็บ่บ่บ่ฮอดมือดอก
คนอีสานบ้านผมหา เฮ็ดนานี่เจ็ดมือพอ ตั้งแต่เช้าจนค่ำนะหาอยู่จนฮอตเจ็ดมือแปดมือก็ยังบ่แล้วอยู่ เช้าจนค่ำเช้าจนค่ำเช้าจนค่ำอยู่ฮะเจ็ดมือแปดมือผู้ใด
เอ้ย
นาก็บ่หลายได้แต่ว่าเฮ็ดถึง
เดี๋ยวนี้ตอนนั้น เดี๋ยวนี้นะบ่แม่นได้จังเด้
โอ้คุมื้อนี้จางเนาะยอมแต่แวบเว้ามาเฮ็ดแต่ตอนเดียวหั่นน่ะเนาะ ลกกานี่มีการลกไว้รออยู่บ่พ่อ
เออ
ลกไว้รอมือนึงแบบนี้บ่
สองมื้อ
สองมือลกไว้รอสองมือ อันนั้นเฮ็ด
ก็อันนั้นไล่ตามมีน้องไล่อ่ะ คำว่าน้องไล่ก็โลกส่งมือ
ลกกานี่อยู่เหิงสุดในเหิงปานใดบ่หมายถึงว่าเฮามาลกตั้งแต่เช้านี่อยู่เหิงบ่
สามโมงครึ่งสามโมง
บ่ายสาม อ๋อแค่แค่นั้นแหละมื้อสองมื้อ
อีไม่ได้โลกส่งมือ
ก็ถือว่าบ่บ่บ่นักได้เฮ็ดเวียกอยู่ทางนี้ ส่วนใหญ่สินอนเนาะ
ไปบ้านนี้นี่ไปอะไรจะ
อย่างนั้นก็ปีนั้นมีแต่
นี่ก็จูห้าอัป เด็ก
ปีมีแต่สองสองข้าง ตอนดำนากับตอน
เกี่ยวข้าว
อืมมีแต่ส่ง
เฮ็ดหนักๆก็แค่นั้น
อืม
นอกนั้นก็เฮ็ดแต่ตอนเช้าแล้วก็มานอน
เรื่องนั้นมีแต่
เก็บซากะเก็บแต่ตอนเช้า แล้วก็มานอนโอ้สบายเด้พี่น้องเอ้ย
เบล
ฮะ
อันนี้เอาไป
บ่เอาไป
เราบอกว่าบ่เอาไปว่าใกล้อิ่มจนบ่มีจนกินเหลือแล้วว่ะ อืม
ไป
ไป ในการ สบายคันว่าเฮ็ดเวียกซั่นนี้มันก็สบายเลย <laughs> ผู้ใดเป็นคนอีสานอยู่แล้วนี่มาอยู่นี่นี่ โอเคเลย <laughs> โอเคเลยผู้ใดเป็นคนอีสานอยู่แล้วฮะคันมาอยู่เมืองบุญเหนือนี่โอเคเลยสบาย
สบายสบายเนาะ เฮ็ดเดียวมีแต่ส่งสมอง
สองสามชั่วโมงกะกลับไปนอนแล้วบัดนี้
เออ
จบแล้วได้นี่
เออ
ไปเฮ็ดแนวกินแล้วก็นอนแล้วเนาะบัดนี้
อืม
โอ้บ่ได้กะ
เมื่อวานก็นอน
เมื่อวานนี่ก็พากันนอน <laughs> ไปเก็บสาเดี๋ยวเราวานนี้เนาะ
แม่
เก็บสานี่
เมื่อวานไปเก็บสามาแล้วก็พากันนอนไหม โอ
เก็บ้สาก็เก็บแต่ตนเดียว
สรุปแล้วก็คือ งานอดิเรกก็คือนอน
แม่นแล้ว
ป้าอันนี้ลำน้ำบุญ โอ้โหสะพานนะนะพี่น้อง ข่อยยานสะพานอันนี้เด้ โอ้ย
โอ้ยเนี่ยมาทาง
โอ้สะพานเนี่ยนะเนาะผู้ใดก็ใช้สะพานนี้เนาะแม่
สะพานหักหมดแล้ว แปะแผลหมดแล้ว
มันโดดแล้วเนาะ
โดนแล้ว
โดนก็ยังใช้งานอยู่คือเก้า
แมน ผู้โสมบ่มีมีแต่ผู้ชาย
มีแต่ผู้ใช้ โอ้โหเด็กการ อันนี้ก็ทางกลับบ้านครับ ตกก้าตรงนี้มันอยู่ใกล้บ้านเดินเอาได้ เมื่อวานต้องขี่รถไป ไกล ตกวังสวนซา มือนี้ ไกลเฮือน ไป ทางมือเฮือนสิพาไปเบิ้ง อันนี้คือทางนี่ แม่ตู้กำลังมานำหลัง อันนี้คือทางกลับไป อันนี้เขา อันนี้ชนเผ่าเราลาวกอมาอยู่ มาอยู่กับชนเผ่าผู้น้อย ล้างถ้วย มาแต่ตกกา
เออเขาเคยดีใช้งานโอ้
เนาะ
เออ
ได้กาด แต่ก่อนตรงนี้เป็นป่านะ เมื่อปีสองปีที่แล้ว เป็นป่าหมดเลยครับตรงนี้ มาแรกๆนะครับ มาตอนจีบใหม่ๆเนี่ย ตรงนี้เป็นป่าเบิด เดี๋ยวนี้คนมาซื้อดินแล้วแก คนมีคนมาอยู่ เป็นชนเผ่าลาวกอ มาอยู่กับ ชนเผ่าผู้น้อยนะครับ นี่ อยู่ใกล้ๆกัน อันนี้เขาสร้างบ้านนะครับ ป้าเป็นสร้างบ้าน อืม อันนี้คือทาง ทางไปบ้าน นี่ถึงแล้ว ไม่น่าจะเกิน สี่ห้านาทีนะครับ เดินมา ฮ่า โน่น แม่ตู้เดินตามหลัง โอเคครับทุกคนก็ คลิป ไปตกกล้ารอบที่สองก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันหลังค่อยเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย <laughs> อ่ะ